ครูเจ๊หนุ่มคะ ข้อนี้ทำไงคะ มีเด็กถามมาค่ะ
เด็กถามโจทย์มาอีกแล้วเหรอ วันนี้เตรียมพร้อมเพื่อที่จะทำการไลฟ์นะคะ วันนี้นะอ่ะมาลองดูก่อนนะคะเอากล้องมาใกล้ๆเลย โอ้โหโจทย์ข้อนี้สบายเลยค่ะ อ่ะพี่แอดมินตั้งกล้องยีเลยนะคะอ่ะ นะเขาบอกว่าพื้นที่สามเหลี่ยมของนะรูปนี้ตรงกับเท่าไหร่นะมีค่าเท่าไหร่เนาะสังเกตดูว่าโจทย์ข้อนี้ไม่ได้กำหนดความสูงมาถูกไหมครับปกติแล้วเด็กๆจะหาพื้นที่สามเหลี่ยมเนี่ยนะคะจากสูตรของเศษ1ส่วน2คูณฐานถูกไหมครับแล้วก็คูณสูงถูกไหมคูณสูงถูกไหมแต่เผอิญว่าเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงข้อนี้ไม่ได้กำหนดความสูงมาถูกไหมแล้วไม่ได้กำหนดความสูงมาแล้วจะหาได้ไงนะเรามีสูตรอีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรการหาพื้นที่สามเหลี่ยมโดยอาศัยความยาวของแต่ละด้านนั่นแหละค่ะรู้ความยาวด้านทั้ง3ด้านเราสามารถหาพื้นที่สามเหลี่ยมได้เหมือนกันเราเรียกสูตรนั้นว่าสูตรของ Heron formula นะ Heron formula ว่ายังไงนะคะ Heron นะคะนะสูตรของเฮรอนแล้วกันเนาะเขาบอกว่าหาได้จาก area เนาะคือพื้นที่ root ของ s คูณกับ s ลบ a นะคะคูณกับ s ลบ b ฮะคูณกับ s ลบ c เฮ้ย s a b c คืออะไรครูเจ๊ใช่ไหมฮะที่ a ก็คืออะไร b คืออะไร c คืออะไร a ก็คือความยาวด้านของด้านที่1 b คือความยาวด้านของด้านที่2 c แค่คือความยาวด้านของด้านที่3มาดูรูปตรงนี้นะฮะสมมติว่าครูให้6เป็น a แล้วกัน b ครูก็เป็น5 c ครูก็เป็น7ถามว่าสลับได้ไหมได้นะตามสบายเลยอัน a คือ6 b คือ5 c คือ7นะแล้ว s คืออะไรครูเจ๊ขยับมาดู s ก็คือนะฮะ s ก็คือผลรวมของความยาวแต่ละด้านทั้งหมดนั่นแหละคือความยาวรอบรูปสามเหลี่ยมเนาะก็คือเอา a บวก b บวก c แล้วก็จับหารด้วย2นั่นเองครับ พอได้เสร็จปุ๊บหนูแทนเข้าไปในสูตรทุกอย่างมันก็จะจบเลยค่ะนี่คือสูตรเฮรอนอ่ะมาลองดูเฉลยขออนุญาตยุบตรงนี้นิดนึงนะฮะขออนุญาตยุบนิดนึงนะฮะไว้ดูเนาะเอาละเอาละค่อยๆไปนะฮะเรียนจ๋าปึ้งโจ๊ะนะฮะอธิบายละเอียดนิดนึงเนาะอ่ะไว้เล็กตรงนี้เพราะฉะนั้นข้อนี้มันจบแล้วครับพื้นที่สามเหลี่ยมค่ะนะของรูปเนี้ยนะฮะก่อนอื่นเราหา s ออกมาก่อนนะ s ก็คือเอาความยาวด้านรอบรูปแล้วมาบวกกันคือ6บวก5ครับบวกใครบวก7นั่นเองแล้วก็จับหารด้วย2หนูก็จะได้ s ออกมา6บวก5เป็น11บวก7เป็น18 18หารด้วย2มีค่าเป็น9เพราะฉะนั้นข้อนี้ s ก็คือ9แล้วเก็บไว้ก่อนนะยังไม่จบพอเราได้ s เสร็จปุ๊บเราเอามาแทนค่าในนะฮะ ในสูตรนี้ในการหาพื้นที่เนาะอ่ะตัวนี้ผมขออนุญาตลบนะฮะเพราะฉะนั้นพื้นที่จริงๆมันจะมีค่าเท่ากับ ใคร a เท่ากับนะคะ root ของ s s ก็คือ9เห็นไหมลูกครูแทนค่าเข้าไป s จากนั้นคูณกับ9ลบ a a ก็คือ6 9ลบ6ครับไปต่อคูณกับ9ลบ5ครับ9ลบ b เนาะคูณกันกับ9ลบ7นั่นเองฮะโอ้โหทุกอย่างใส่ root จบแล้วครับข้อนี้นะคะ9ลบ6เหลือ3กลายเป็น root ของ9คูณ3ไปต่อ9ลบ5เหลือ4ฮะคูณกันกับ9ลบ7เหลือ2ครับยิ้มสบายใจทางบ้านค่ะตรงนี้4นิดนึงค่ะเรียนจ๋า3 9เนี่ยมันคือ3คูณ3ถูกไหมพอ4มันคือ2คูณ2ถูกไหมซ้ำกัน2ตัวถอด root ได้ตัวหนึ่งซ้ำกัน2ตัวถอด root ได้ตัวหนึ่งเหลือแค่3กับ2ที่อาศัยอยู่ใน root 3คูณ2มีค่าเป็น6 3กับ2ถอดออกมาก็เป็น6คำตอบออกมาเป็น6 root 6ค่ะจบเรียบร้อยอวสานค่ะ6 root 6ค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ6 root 6ตารางหน่วยนะข้อนี้ไม่ได้กำหนดหน่วยมาเนาะว่าหน่วยเป็นเซนหรือเป็นเมตรนั่นเองโอเคไหมจ๊ะโอเคเนาะนี่เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันในไลฟ์ด้วยนะคะทุกวันพฤหัสแอปพลิเคชัน NockAcademy เจอกันค่ะสวัสดีทุกคนโชคดีไปขึ้นไป